ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะครับส่งรูปพระนะครับก็ บรรทัดที่สามนะครับ อ่าในส่วนนี้นะครับ แอท ศูนย์สี่หนึ่ง เอ็กซ์ เจ จี ยู วาย นะครับหรือจะเป็นช่องทางเดิมนะครับที่เคยติดต่อกันอยู่แล้วครับ อ่าช่องช่องทางเนี้ยคือผมใช้ สาม ช่องทางเหมือนเดิมครับ ตอบพระดูพระ อ่าทั้งลายเดิมลายใหม่ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคครับ พระองค์นี้นะก็มาจากลายเดิมนะครับไม่ไม่ใช่ลายใหม่ คนติดตามเก่าๆนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของพระคือบางที อ่าส่วนตัวผมนะ ขอให้ชอบนะครับ อย่างองค์นี้คือเขาเป็น เนื้อแตกลายนะเนื้อแตกลายที่ไม่ใช่พระในยุคปลายวัดเกตเจ็ดชั้นตัวผม มองพระองค์นี้ คือเป็นพระ พิมพ์นิยมแต่ว่าเป็นพระช่วง ยุคต้นของวัดเกตยุคต้นวัดเกตผมตีเข้านู่นนะครับ ถือว่าช่วง ก่อนปีศูนย์เจ็ดนะน่าจะช่วงนู่นนะสองสี่ สองพันสี่ร้อยด้วยซ้ำไปนะ ดูเนื้อนิดนึงนะพี่เนาะ ถ้าถ้าใครมีแบบนี้ครับถ้าใครมีแบบนี้เนื้อหาเห็นไหมครับเป็นเนื้อผงสมเด็จด้านในกับด้านบนเห็นไหมครับด้านบนเขาจะแน่นเนี่ยตรงใบหน้าเขาจะแน่นแต่ด้านข้างเขาจะ อ่าหลวมๆนิดนึงเพราะว่า ด้านบนเขาจะกดแล้วก็ โดนเขาเรียกว่าโดนบล็อกนะทำให้ผิวพรรณตรงช่วงลำตัวใบหน้าแล้วก็ แขนนะช่วงแขนช่วงซุ้มเนี่ยเขาจะแน่นและแข็งกว่าพื้นด้านล่างแบบนี้พื้นด้านล่างเขาดูแบบ ไม่ถึงกับแน่นมากแต่ เนื้อหาที่ให้ชม ต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครมีวัดเกต เอาที่ว่า เนื้อเก่าๆนะ แต่ต้องเป็นเนื้อที่ที่ผมไปต่อได้นะครับ ถ้ามาเนื้อหลอกผมไปไม่ได้นะครับ ถามว่าเนื้อหลอกหรือเนื้อใช่ อันเนี้ยส่งรูปมาดูก่อนพี่ แค่เห็นรูปนะครับ ถ้าพระ ที่ผมเช่าเนี่ย แค่เห็นรูปภาพครับ ผมก็พอจะ มองออกแล้วว่าตัวผม ไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้นะครับ แบบนี้ ผมไปต่อได้ครับผมสะสมถึงไปต่อไม่ได้ผมก็สะสม เพราะเป็นวัดเกตยุคต้น ลืมให้ดูใบหน้าครับพี่ โทษทีครับ อันนี้สมเด็จเจ็ดชั้นครับ องค์นี้เหลืองนะผมบอกเลยว่าองค์นี้วรรณะเขาออกเหลืองเลยนะครับ เห็นไหม เหลืองแต่ไม่ใช่ว่าเหลืองแบบ ไม่ใช่ว่าเหลืองแบบจัดนะ อันนี้ก็เหมือนกับ ผมใช้คำว่าอมเหลืองแล้วกันครับผิวพรรณเขาจะสว่างสว่างนิดนึง โอ้โหนี่แตก แตกลายนี่คลาสสิกเลย เนี่ยคือสมเด็จแตกลายสังคโลกนะอันนี้คือลายสังคโลกนะครับลายงานี่แหละครับพี่ แตกเล็กแตกใหญ่ อยู่ที่ธรรมชาติขององค์พระครับ แต่ลายแตกแบบนี้ เดิมทีนะครับ เขาจะ มีแตกอยู่แล้วตั้งแต่ตอนกดพระแรกๆนะครับเขาก็จะมีลักษณะของการ แตกลายอยู่แล้วแต่ เขาจะไม่ได้ ปริใหญ่แบบนี้อันนี้คืออายุขององค์พระครับ พออายุผ่านไป ร้อยกว่าปี ผิวพรรณผิวเนื้อขององค์พระเขาจะหดตัวพอหดตัวเขาก็จะแตกปริแบบนี้ นี่นะครับ สมเด็จวัดเกตยุคต้นนะผมให้คำว่ายุคต้นได้เลยครับองค์นี้ พิมพ์เจ็ดชั้น ทรงพระไม่ใช่หูปะบา ไม่ใช่หูบายสีทรงพระเขาเป็นพระพิมพ์นิยมเจ็ดชั้นนิยมนี่แหละครับ โอ้อย่าไปแยก <laughs> แยกพิมพ์เหรอบางท่านบางคนพอไม่ตรงพิมพ์นิยมเซียนบางท่านก็ ตีไปว่าโอ้พิมพ์นิยมมีอีกหลายบล็อกนะครับแต่ที่ เห็นเห็นเนาะที่เห็นเห็นกันเนี่ยคือพิมพ์นิยมเล่นกันอยู่ประมาณกี่บล็อกครับ สามถึงห้า บล็อกนะ เอา สามถึงห้า บล็อกนะ พอพิมพ์ไม่ตรงกับนิยมที่เล่นหา เขาก็แยกออกมาเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะบล็อกเส้นแตก ข้างบล็อกเส้นไม่แตกข้าง ลองดูครับ นี่ถ้าเนื้อนี้นะ <laughs> ถ้าเนื้อแบบนี้ครับมามาได้มาได้ครับ ผมให้ดูนิดนึงครับกรอบกรอบเขาสูงนูนเลย เนี่ยครับกรอบเขาสูงนูนเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้อยากไม่อยาก ผมไม่ไม่ได้มองด้วยซ้ำนะครับ ถ้าไปมองแล้วเห็นเนื้อแบบนี้พี่พี่พี่เห็นเนื้อเห็นเนื้อแบบนี้ แล้วพี่ไปมองว่าอยากไม่อยาก ใช่พิมพ์นิยมหรือไม่ใช่พิมพ์นิยม แล้วก็ปล่อยพระแบบเนี้ยหลุดไปแล้วไปหาพระที่หน้าใหม่ๆนะ ไปหาพระหน้าใหม่ที่เป็นหยักๆนะที่เขาแต่งเติมไว้แล้ว นะที่เขาแต่งเติมส่วนไว้แล้ว นั่นนะพี่เตรียม เตรียมโดนเลยนะครับโดนพระที่เขา ทำไว้รอ นะพระเขาทำไว้รอนะครับพี่ รูปภาพนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ได้ชมช่วงท้ายคลิปครับแต่เจ้าของเจ้าของพระได้ชมครับ อีกองค์หนึ่งที่ได้เช่าหาครับ พระหูยานลพบุรีเนื้อชิน องค์นี้ผมไม่ได้เอาออกจากกรอบนะเพราะว่าราคาที่ผมมาเนี่ย ผม แทบจะบูชาได้เลยเนาะ ถือว่ามาราคาไม่แรงนะครับ องค์นี้ก็จะเอาไว้สะสม กะว่าจะไม่เอาออกจากกรอบนะตัวตัวตัวผมคงไม่เอาออกจากกรอบครับ จะไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าราคาเบานะครับราคาที่ผมเอามาเนี่ยเบา เนื้อชินนะครับเนื้อชิน ชินเงินชินเงินครับเนื้อชินสนิมแดงก็อีกอย่างหนึ่งนะ เห็นไหมครับ อันนี้ชินเงินนะครับ พระ หูยานลพบุรีนะครับ นี่นะครับ ผมบอกเจ้าของพระ ว่าผมแจ้งราคาไปครับผมแจ้งราคาไป เพราะผมไม่เอาออกจากกรอบราคานี้ เอฟ ซี แบ่งไหมนะครับ เอฟ ซี แบ่งนะครับโอเคนะอันนี้คือผมไม่ได้ออกจากกรอบนะครับ <laughs> โอเคนะครับแบ่งบูชาก็ไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับเขาเลี่ยมมาอย่างดีนะอันนี้เขาเลี่ยมหนาตึ๊บเลย นะครับ บางคนเจอครับแบบนี้เขาก็เลี่ยมหลอกก็มีนะครับดูที่เลี่ยมเก่าไม่เก่าไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่ต้องดูที่องค์พระ นะครับดูเนื้อหาหรือดูที่องค์พระ อ่าไม่ใช่ดูที่เลี่ยมไม่ใช่ดูที่เจ้าของพระนะครับ ให้ดูที่องค์พระพระแต่ละองค์ เนาะที่ลงให้ดูนะครับ เซียนแต่ละท่านลงให้ดูส่วนใหญ่แล้ว คนดูพระเป็นนะครับ เขาดูที่องค์พระ โอ้ถ้าเป็นไปเห็นวัดระฆังผิวพรรณแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงพื้นเขาแตกลาย ใหญ่แต่ในลายใหญ่เขามี มีร่องรอยของการ ปริเล็กๆอีกอีกอีกชั้นหนึ่งนะพี่เห็นไหมเห็นไหม ความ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 หมายของผมคือในการแตกลายใหญ่ แบบนี้ แล้วเนื้อในที่ เป็นที่ว่าเนื้อที่แตกลายออกมาเนี่ยเขาจะมีแตกเล็กๆเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้คือความคลาสสิกของผิวเนื้อ เอาผมให้ไล่ไล่ดูไล่เลี้ยงแต่เกตครับพี่ อ่ามือ นิ่งให้ที่สุดนะครับมือผมจะนิ่งให้ที่สุด นี่นะครับ มวลสารหลักๆเลยก็เห็นไหมครับ จุดแดงจุดดำ นะครับเนี่ยจุดแดงก็พระกำแพงซุ้มกอนะครับ แล้วเขาจะมีมวลสารที่เป็นก้อน ก้อนแบบว่าเป็นก้อนกรวดนะครับเม็ดเป็นเม็ดพระธาตุนะ พอจะมองเห็นอยู่แล้วนะครับ อ่ะผิวด้านหน้านิดนึงครับ ด้านหน้าองค์พระแน่น นี่นะครับ ตรงจุดนี้จะสังเกตเห็นมวลสารที่เป็นจุดดำน้ำเงินเข้มๆนะครับตรงซอกแขนสอง สองจุดตรงผมโฟกัสนะพี่ น่าจะมองเห็นอยู่แล้วนะครับ องค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับไม่หักไม่ซ่อม ก็คาดว่าอยู่ในเลี่ยม อันนี้ตัวผมนะครับ คาดว่าผมไม่ผมไม่ใช่คนเอาออกจากเลี่ยมนะ แต่ผมมองเลยว่าพระองค์นี้ อยู่ในเลี่ยมพลาสติก หรือ อยู่ในเลี่ยมทอง มานานมากนะครับ เห็นไหมครับผิวพรรณเขาไม่เลอะไม่เลอะเหงื่อเลย นะครับผิวพรรณเขาไม่เลอะเหงื่อเลยนะ คราบเหงื่อคราบไคลไม่เข้า ผิวของเนื้อยังคงสภาพ เป็นไงครับธรรมชาติ ตรงจุดนี้มีมวลสารที่เป็นสีเหลือง นะครับ ตรงจุดนี้มีมวลสารที่เป็นสีเหลือง ขอบคุณเจ้าของพระนะครับขอบคุณเจ้าของพระ นี่ความแห้งความแห้งเขาแบบ แห้งมาก ต้องบอกก่อนว่าแห้งมากครับ ผิวผิวพรรณนี้ไปคล้ายๆกับวัดระฆัง นะผมใช้คำว่าผิวพรรณไปคล้ายกับวัดระฆัง ยุคยุคต้นด้วยซ้ำนะครับเนาะ เนื้อเหมือนเนื้อผิวผิวงานะ เนื้อเหมือนเนื้อผิวงาผิวกระดูกแบบนั้นแต่ว่าพอพอดูดีๆนะครับผิวพรรณเขา เป็นไงครับเขาเหมือนเนื้อผงสมเด็จ เนี่ยดูอย่างเงี้ยคือเขาเหมือนเนื้อผงสมเด็จเขาไม่ได้เนื้อเป็นแผ่นแข็งอย่างนั้นนะครับ ช่วงช่วงท้ายคลิปเนาะก็รูปภาพที่ให้ดูนะครับวันนี้ผมเปิดแต่ว่าผมได้เช่าแค่สององค์นะครับก็เลย ลงคลิปให้ เอฟ ซี ชม ในระยะที่ไม่ได้ยาวนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะ แต่ก็ ถือว่าได้ได้พระที่เป็น ยุคยุคต้นนะครับยุคต้นของวัดวัดเกตนะครับ ราคาราคาถือว่า ไม่ได้สูงนะเพราะผมบูชามาก็แบ่งปันนะครับในราคาแบ่งปัน โอ้ถ้าถ้าสมัยก่อนเนื้อหาแบบนี้ เท่าไหร่ครับ โอ้โห หลักหมื่นต้นๆแล้วนะครับ แบบนี้คือหลักหมื่นต้นๆแล้ว แต่เจ้าของพระก็ขอนะขอนะครับแต่ว่าผมก็ผมไปได้ในราคาที่ ไม่ได้สูงมากนะครับ ลองดูนะครับ อ่ะโอเคเอานี่อันนี้อันนี้ด้านหน้าด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านข้าง รูปภาพทางไลน์นะครับพี่ ราคาแบ่งปันทางไลน์นะพี่ วัดเกตยุคต้น นะครับ องค์นี้ก็ราคาแบ่งปันครับไปพร้อมกรอบนะผม ไม่ได้เอาออกนะ ผมเสียดายนะครับเสียดายกรอบ ราคาแค่นี้เองนะครับขอบคุณเจ้าของพระมากๆนะครับ